สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูของเราก็จะมาตำกุ้งสดนะคะ กุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอยฝรั่ง กุ้งฝอยก็จะไม่ฝอยเหมือนบ้านเรานะคะ กุ้งฝอยบ้าอ่าบ้านเขาบ้านเมืองฝรั่งเนาะก็จะตัวขนาดนี้ละค่ะ นี่คือกุ้งฝอยเขานะคะ ส่วนผสมเราก็มีอันนี้คืออ่ามะกอกแห้งนะคะ มะกอกแห้งเอามาจากบ้านเราค่ะ เอามาก็เอามาเข้าไมโครเวฟเนาะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ อันนี้เป็นมะกอกเนาะ มะกอกจ้ะ มะกอก เอามาตำใส่กุ้งเข้ากันคักจ้า อันนี้ก็มีหอมแดง แล้วก็หอมแดงหอมซอย แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ ผักชีจีนเขาก็บ่มีดอกจ้า ขึ้นบ่ทันใหญ่บ่ทันดอก แล้วก็มีอันข้าวคั่วจ้า มีข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะ เฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า เรามาทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาเตรียมกันเนาะ อันนี้ก็ของข้างเคียงของเครื่องที่สิใส่กับอันกุ้งฝอยเนาะจ้ะเนาะ กุ้งฝอยฝรั่งจ้ะ เฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็เอาพริกลงไปตำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยสี่เม็ดเผ็ดบ่เนาะ อ่ะเผ็ดก็คือเผ็ด เผ็ดก็ยาอันผู้ใดใส่กระเทียมก็ใส่ได้จ้ะเด้อ แต่ข่อยบ่ใส่กระเทียม เพราะว่าอันต้องไปเฮ็ดงานร่วมกับพวกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อันฝรั่งเขาเจ้าบ่กินกระเทียมนะ ฝรั่งเขาเจ้าบ่กินกระเทียม ข่อยก็เลยบ่ใส่กระเทียม อันคันผู้ใดสิใส่กระเทียมก็ใส่เด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ โอ้ยข่อยสิกินได้บ่เนาะ เบิ่งในพริกคือหลายแท้ อ้าวก็อย่า กินบ่ได้ก็กิน กินได้ก็กิน อ่ะใส่กุ้งลงไปเนาะจ้ะเนาะอืมกุ้งเพิ่นตัวก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ มันบ่อันคือกุ้งฝอยบ้านเฮาเนาะ กุ้งฝอยบ้านเฮานี่มันถึงอันนี้ตำเข้าไปโอ้ยพอปานมันสิเต้นออกจากครกนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยกุ้งเต้นข่อย เอ้า มันอันตำเสียตำกล่องล่มโอ้ยข่อยนี่ก็ได้ มือข่อยก็สิสั่นๆแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง อืมตำไปก็ถือกล้องไปนำเนาะมีคนถือกล้องให้ แสดงเองกำกับเองเด้ในคลิปนี่ เต็มที่เลยมื้อนี้โอ้ยกว่าสิได้กุ้งมาพี่น้องเอ้ย สั่งเขาตัวนี้ สั่งเอาเด้อพี่น้อง กว่าสิได้มานี่เห็นบ่ ข่อยก็ตำมัน เกือบแหลกแล้วแน่เนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปนี่ข่อยก็สิใส่อันเนี่ย บักกอกที่ข่อยอัน เฮ็ดไว้นี่ล่ะใส่บักกอกเข้าไป ใส่บักกอก แล้วก็ใส่อันข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่ว ข้อยก็สิเหยาะน้ำปลาจักหน่อย น้ำปลา อันที่ขาดบ่ได้เด้อปลาแดกข่อย ผู้ใดบ่ใส่ก็ก็อย่าเด้อแต่ว่าข่อยสิใส่ ปลาแดกมันมันนัวมันเฮ็ดให้นัวแซ่บจ้ะ อืม โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเบิ่งแหน่หอมข้าวคั่ว อ่ะมา ก็ใส่อัน เครื่องเนาะหอม เหี่ยบ่เนาะ อย่าเหี่ยเด้ อืม พุ่นน่ะโอ้ย เป็นตาแซ่บให้หอมข้าวคั่วพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็ได้กินเนาะ บ่เป็นตาได้กินก็ยังได้กินอยู่เด้พี่น้องตำอัน ตำกุ้งเนาะจ้ะเนาะ อืม หน้าตากุ้งข่อยสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ตำกุ้งฝอยเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้อันนี้คือเปลือกบักกอกเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือบักกอกจ้ะ อันนี้นี่คือบักกอกบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ตำกุ้งฝอยใส่บักกอกจ้าตำแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะ ผักเฮาก็เต็มถาดคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาระแหน่เฮาก็อ่อนๆจากสวนแล้วนะจ๊ะเนาะกำลังปรุง อันตัดเขาออกแล้วเขาก็ปรุงใหม่ งามงามพี่น้อง แต่ผักชีนั้นขึ้นอยู่ แต่ว่าอัน มันบ่ทันได้ใหญ่ดีเนาะ อืม ตำกุ้งฝอยใส่บักกอกบ้านเฮาแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆมามา